พีค ภัทรศยาเปิดใจเผยเหตุผลเลิกเต๋อ ฉันทวิชช์ หลังรัก แปด ปีถึงเวลาทิ้งฝันวิวาห์ ยอมรับอดีตเคยตัดสินใจผิดเพราะความอ่อนเยาว์ กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งสำหรับเรื่องราวความรักในอดีต ของพีค ภัทรศยาเครือสุวรรณศิริและเต๋อ ฉันทวิชช์ธนเสวี อดีตคู่รักคนดังแห่งวงการบันเทิงไทย ที่เคยคบหาดูใจกันมายาวนานกว่า แปด ปี โดยล่าสุดสาวพีคได้เปิดเผยถึงสาเหตุการเลิกราครั้งนี้ อย่างตรงไปตรงมาในรายการซิงมั้ยซิสตอนที่ สาม ที่เธอได้ร่วมพูดคุยกับแจ็ค แฟนฉันแขกรับเชิญพิเศษ โดยเล่าถึงช่วงเวลานั้นว่าเหตุใดเธอจึงเลือกยุติความสัมพันธ์ ทั้งที่มีแพลนจะแต่งงานกันในไม่ช้า ย้อนกลับไปเมื่อกว่า เก้า ปีก่อน พีค ภัทรศยาที่ขณะนั้นมีอายุเพียง ยี่สิบหก ปี เริ่มคบหากับเต๋อและมีภาพในใจถึงการใช้ชีวิตคู่ รวมถึงการแต่งงานและมีครอบครัวที่สมบูรณ์ เธอเล่าว่าเคยวาดฝันอยากมีลูกในวัยที่ไม่ห่างเกินไป อยากมีลูกตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งหมายถึงว่าต้องมีการแต่งงานเร็วเพื่อวางแผนอนาคต แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอกลับรู้สึกว่าตนเองยังไม่พร้อมอย่างที่เคยคิดไว้ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของการยุติความสัมพันธ์ ในช่วงเวลาที่คบหากันได้ครบ แปด ปีพอดี ช่วงปีสุดท้ายของความสัมพันธ์นั้น ที่เผยว่าเธอและเต๋อได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เนื่องจากช่วงนั้นเธอเริ่มเปิดร้านขนม ทำให้เต๋อมาให้กำลังใจและสนับสนุนเป็นเพื่อนคู่คิดอยู่ข้างๆ แต่เมื่อได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น เธอกลับเริ่มรู้สึกว่าหากเธอตัดสินใจแต่งงานในช่วงนั้นที่ใจยังไม่พร้อมจริงๆ อาจส่งผลให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงอยู่ดี ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าการแต่งงาน หรือการใช้ชีวิตร่วมกับใครสักคนต้องอาศัยความพร้อม และความมั่นคงในใจอย่างแท้จริง หลังจากการเลิกรา พีคยอมรับว่าเธอเสียใจเป็นอย่างมาก และรู้สึกผิดที่ทำให้เต๋อต้องเจ็บปวดในครั้งนั้น เพราะเป็นเวลานานถึง แปด ปีที่เธอได้อยู่ข้างๆ คุณหมูซึ่งเป็นชื่อที่เธอเรียกเต๋ออย่างสนิทสนม ทุกๆกิจกรรมในชีวิต เธอมักมีเขาคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นหลังจากเลิกรา ทำให้เธอตัดสินใจเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองโดยหันมาพึ่งพาธรรมะ เพื่อเยียวยาความเจ็บปวดและเพื่อให้จิตใจเข้มแข็งขึ้น ซึ่งเป็นบทเรียนที่สำคัญในชีวิตทำให้เธอตระหนักได้ว่า เธอไม่อยากทำให้ใครเสียใจอีก แม้ว่าทั้งคู่จะเลิกรากันไปแล้ว ที่เปิดเผยว่าเธอและเต๋อยังคงพูดคุยกันเป็นครั้งคราว และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่เสมอในช่วง สองถึงสาม ปีหลังเลิกกัน จนกระทั่งต่างฝ่ายต่างพบเจอคนที่ใช่ของตัวเอง ทั้งนี้ เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์ในปัจจุบัน และว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับการเจอหน้าเต๋ออีกครั้ง ที่ตอบอย่างจริงใจว่า เจอได้ พร้อมทั้งแสดงความขอบคุณเต๋อที่ทำให้ชีวิตของเธอเติบโตขึ้น และเป็นคนที่ดีอีกคนหนึ่งในชีวิตของเธอ ทางด้านแจ็คแฟนฉัน ได้ถามถึงโอกาสที่อาจเชิญเต๋อมาร่วมในรายการของเธอ ซึ่งพีคตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า เชิญเขาจะมาเหรอ แต่ไม่กล้าเชิญเกรงใจเขา ซึ่งแสดงถึงความเคารพและความเกรงใจที่เธอมีต่ออดีตคนรักอย่างชัดเจน สำหรับชีวิตในปัจจุบัน ทั้งพีคและเต๋อได้ก้าวเดินไปในเส้นทางของตัวเอง โดยเต๋อมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับนักแสดงสาวใหม่ดาวิกา ในขณะที่พีคเองก็เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับตอสสินะ ซึ่งเป็นบุตรชายของประธานกรรมการบริหารธุรกิจที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การเปิดใจครั้งนี้ของพีคไม่ได้เป็นเพียงการเปิดเผยเรื่องราวความรักในอดีตเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการเติบโต และการมองชีวิตอย่างมีสติมากขึ้นหลังผ่านเรื่องราวต่างๆมาอย่างยาวนาน